สรุปฟิสิกส์เรื่อง แรงและการเคลื่อนที่ แรงและการแตกแรง แรงเป็นการกระทำที่ผลักหรือดึง เป็นปริมาณเวกเตอร์ ถ้าแรงลัพธ์ที่กระทำกับวัตถุไม่เท่ากับศูนย์ วัตถุจะเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ แรงมีสองประเภทใหญ่ๆ แรง การรวมแรง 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 กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันมีอยู่ทั้งหมดสามข้อ แรงดึงดูดระหว่างมวล แรงในแนวตั้งฉาก คุณสมบัติของแรงในแนวตั้งฉาก หนึ่ง มีทิศตั้งฉากกับพื้นผิวเสมอ สอง มีอยู่เมื่อวัตถุกดลงบนพื้นผิว แรงตึงเชือก หนึ่ง ถ้าเชือกไม่มีมวล การตึงเชือกที่ไม่มีมวลที่ผูกติดกับวัตถุจะเหมือนกับการดึงวัตถุธรรมดา สอง ขนาดของแรงตึงเชือกจะมีค่าเท่ากันทั้งเส้น สาม ทิศทางของแรงตึงเชือกขนานกับเชือกทุกๆจุดบนเส้นเชือก ทำให้สามารถใช้เชือกเป็นอุปกรณ์ในการเปลี่ยนทิศทางของแรงได้ค่ะ แรงเสียดทานคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ แรงเสียดทานมีสองชนิด หนึ่ง แรงเสียดทานสถิต คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวกับวัตถุ สอง แรงเสียดทานจลน์ คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวกับวัตถุขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่